ธรรมชาติครับ คือจะพักแบบกระโจม แบบซุ้มแบบที่พัก ก็สามารถ พักได้ตามอำเภอใจครับพี่น้อง อยู่มองโขงรีสอร์ทครับพี่น้อง มองโขงรีสอร์ท ใครอยากเบิ่งแม่น้ำโขงมาที่รีสอร์ทมองโขงครับพี่น้อง เบิดนะครับ เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ สวยงามตระการตาครับ สวยงาม มากเลยครับ ทีนี้ก็คือกำลังจะค่ำ นะครับพอค่ำมากกับลมคักครับพี่น้อง ลมพัดวอยๆนะครับ มีลมพัดวอยๆครับโอ้ยนะครับลม ผู้เพิ่นกางเต็นท์ กางเต็นท์กางเต็นท์เอาอยู่บ่น้อเนาะเอา ครับ กางเต็นท์กางเต็นท์ ผู้กางเต็นท์ผู้บ่กางเต็นท์ล่ะครับได้บรรยากาศครับพี่น้อง <laughs> เป็นไง <laughs> ล่มบ่ อุ้ยเอา หรือว่าถอยไปให้มันชนกับ ต้นไม้เนาะ คนพ่อบังได้เอา <laughs> ได้บรรยากาศล่มคัก ได้บรรยากาศครับ ร่มเย็นสบายครับ ในช่วงตอนเย็นๆครับนี่พิกัดอยู่ แม่น้ำสองสีครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้มหายศนำเสนอ แม่น้ำสองสีอำเภอโขงเจียม หลายคลิปแล้วครับพี่น้องนี่สวยงามเลยครับนี่โอ้ยเนี่ยครับ ตอนบ่ายๆอากาศร้อนนะครับแต่พอตกเย็นมาโอ้ยลมพัดครับพี่น้องได้ยินเสียงบ่ครับพี่น้อง นี่เสียงคักเสียงแน่ครับบ่แม่นเสียงอีหยังเด้อครับเสียงลมเสียงลมนะครับ เพิ่นหอบเอาลมจาก แม่น้ำโขงแม่น้ำมูลล่ะครับขึ้นมานะครับโอ้ยบ่ต้องเปิดแอร์บ่ต้องเปิดพัดลมครับอยู่ได้สะดวกสบาย นี่โอ้ยคักๆๆครับ สวยงามสวยงามนะครับแล้วก็ได้บรรยากาศนำคือกันครับพี่น้องได้บรรยากาศครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามครับ ไปดูบริเวณมองโขงรีสอร์ทครับนี่ได้บรรยากาศครับนี่ ได้บรรยากาศนำกันครับ นี่ นี่สวยงาม สวยงามนี่ อ่ะ อาจารย์เบก เป็นไหนลมคือคักแท้
หลังจากดวงอาทิตย์ตกครับ
อ้าว
ลมมาครับ
อุ้ย คักคัก
อีเกิ่งขึ้นมาแล้วลมมาทันทีครับ
มันเป็นปรากฏการณ์เนาะ
แม่นครับ
ของระบบแรงดึงดูดเพิ่นว่า
โอ้ย อยากให้มาสัมผัสครับ นี่คือลมอีหลีครับ ลมเลยครับ
นี่ เออ เดี๋ยว นี่ คือได้มาตากอากาศดีๆ เนาะ
ถึงแม้ว่าวันนี้ประเทศไทยจะประกาศให้เป็นอะไรนะครับ เข้าสู่ฤดูร้อน
ร้อน แต่อุบลเรามันสวนกระแส
แต่ตอนนี้ครับ ลมหนาวครับนี่ บอกตรงครับ เย็นแล้วครับ ตอนนี้เย็นครับ
เฮ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
นี่ครับ
ใบไม้ ใบ ครับ นี่ ใบแบบหนักเลยครับ
เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นี่
ครับผม
ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วครับ
ครับผม เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ อีกคลิปหนึ่งของมหายศพาเที่ยว ในการนำเสนอให้เห็นบรรยากาศของการสร้างที่พักนะครับ บ่ว่าจะเป็นรีสอร์ท บ่ว่าจะเป็นที่พักต่างๆ ล่ะครับ สวยงามตระการตาครับพี่น้อง อยู่รีสอร์ทมองโขงครับ รีสอร์ทมองโขง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกับมหายศได้ใหม่เนาะครับ อาจารย์เบกครับ ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ